เป็นพลกรในอำเภอวังเย็น ในนามของหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ผู้ที่เราพร้อมใจกันมาต้อนรับ ขอโอกาส ครับในนามหัวหน้าส่วนราชการที่มาต้อนรับในวันนี้นะครับท่านแรกนะครับ พันตำรวจเอกเสกครับ พันตรีนครินทร์ขวัญพงศ์สัตเรียอำเภอวังเย็น ร้อยโทพิสิทธิ์ประวัติสุขศิลป์นะครับผบร้อยทหารพรานหนึ่งสามศูนย์หกนะครับ ร้อยตรีชุมพรแสนลานายทหารส่งกำลังหน่วยฝึกนักวิชานักศึกษาวิชาทหาร นายพัฒนาเชื้อวิดุลผู้จัดการปวสสาขาวังเย็นทองสมสังกรอำเภอวังเย็น ตินสุวรรณ
หัวหน้าปกครองนะนี่ใช่ไหมครับท่านนายกอ้อย ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอำเภอ ครับท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลสามท่านจังหวัดสระแก้วมาอยู่สระแก้วตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาขออนุญาตมา ใช้เวลาพบปะในวันนี้ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วท่านรณรงค์นครที่วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้การตำรวจนะครับท่านพันตำรวจเอกสุรจิตชิงตะวันนะครับให้เกียรติร่วมเดินทางมาพบปะอย่างมากผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ผมยังไม่งอกนะครับมีแค่จอนงอกข้างๆนิดหน่อย
สระแก้วนะครับขึ้นรับบนเวทีนะครับท่านท่านปลัดจังหวัดนะครับ ครับเราต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอวังสมบูรณ์นะครับได้กล่าวรายงานสรุปกับครอบครัวของอำเภอวังสมบูรณ์ครับ
ครับตลอดจนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว นะครับในนามของอำเภอวังสมบูรณ์ รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าจังหวัดและคณะนะครับได้เดินทางมาเป็นประธานในการมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงาน ปฏิบัติราชการของจังหวัดรับมอบนโยบายนะครับก็ ประกอบไปด้วยหัวหน้าส่วนราชการจากอำเภอวังสมบูรณ์นะครับตลอดจนผู้บริหารผู้บริหารการศึกษานะครับในพื้นที่อำเภอทั้งหมดนะครับตลอดจนผู้บริหารอบตทุกแห่งในเขตอำเภอนะครับ สำหรับข้อมูลโดยทั่วไปนะครับของอำเภอวังสมบูรณ์เรานะครับ ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอนะครับแยกมาจากอำเภอวังน้ำเย็ เมื่อปีสองพันสองมีสามแห่งเทศบาลตำบลสองแห่งก็โครงการปล่อยน้ำตำบลหนึ่งแห่งต่ออาชีพเกษตรกรรมนะครับแล้วก็มี แหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำที่สำคัญก็คือ อ่างเก็บน้ำของวัดสะดึงนะครับส่งน้ำนะครับพื้นที่ใช้น้ำเป็นที่ของอำเภอวังน้ำเย็นกับอำเภอเมืองนะครับ เขตอำเภอวังน้ำเย็นบาทของต่อปีนะครับแล้วก็ในส่วนของ การขับเคลื่อนของอำเภอ การทำงานของอำเภอวังสมบูรณ์นะครับเราดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยใช้คำศัพท์ว่าอำเภอวังสมบูรณ์ ความนโยบายนะครับตลอดจนแนวทางการทำงานการขับเคลื่อนงานของอำเภอวังสมบูรณ์นะครับขอกราบเรียนด้วยนะครับ
ครับขออนุญาตเรียนท่าน นายอำเภอครับท่านผู้กับท่านหัวหน้าส่วนราชการอำเภอวังสมบูรณ์นะครับท่านนายกเทศบาล ตำบลท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลครับท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านของพี่น้อง ฝั่งชาวไทยที่นั่งอยู่ห้องนี้ทุกท่านครับผม นายพรพจน์ เพ็ญพาสครับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นะครับเพิ่งมาได้รับตำแหน่งที่จังหวัดสระแก้วนี้เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมแรกไปเป็นจังหวัดราชการไปอำเภอเมืองสระแก้วนะครับเมื่อเช้าครับ ไปสายหน่อยไปที่จังหวัดเย็นนะครับก็มา ขอข้อกับ นโยบายของรัฐบาลและนโยบายของคสชหรือกระทรวงมหาดไทยเองแล้วนะครับสิ่งที่ผมจะทำ ผมจะทำอยู่สองอย่างครับ อย่างแรก ผมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระแก้ว นะครับและนอกเหนือจากพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เป็นนโยบายจากส่วนเหนือที่ลงมาแล้วเนี่ยสิ่งอะไรที่ทำและเป็นความสุขสิ่งอะไรที่ทำและเป็นประโยชน์สิ่งอะไรที่ทำและสามารถทำให้พี่น้องประชาชนชาวสระแก้วสามารถที่ยิ้มแย้มแจ่มใสได้เนี่ย สิ่งนั้นคือสิ่งที่ผมจะทำครับ อย่างที่สอง นะครับนั่นคือเรื่องของทำเพื่อความสุขอย่างที่สองผมต้องการจะรู้นะครับสิ่งที่เป็นความทุกข์สิ่งที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระแก้ว ทุกเรื่องครับ ทุกอย่างครับและทุกประเด็นครับเพราะผมจะสามารถใช้ทรัพยากรหรือใช้ทีมงานที่ผมมีอยู่ในการที่จะลด หรือแก้ไขหรือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดสระแก้วได้ ถ้าผมไม่รู้ ผมก็ไม่สามารถที่จะทำได้ตรงจุดตรงประเด็นในการที่แก้ไขปัญหา งั้นผมจะทำทุกอย่างผมจะ พยายามรู้ทุกอย่างนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระแก้วได้ เพราะว่าผมจะรู้ ผมจะทำให้เลยถ้าผมไม่ได้รับความร่วมมือของทุกคนที่นั่งอยู่ห้องนี้ แม้แต่ท่านลงไป พี่น้องคนผู้ใหญ่บ้านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ร่วมกันในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัด ว่าทุกเมืองทุกตัวต้องผมทุกอาชีพเลยสามารถที่จะได้ เราจะแสดงให้องค์ประกอบของจังหวัดสระแก้วเราเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นท้องที่นะ พี่น้องงานอยู่ในองค์ประกอบท้องถิ่นด้วยรวมถึงในส่วนของราชการส่วนภูมิภาคที่อยู่อำเภอทำไงทุกคนให้สิ่งทุกสิ่งอย่างที่เราดำเนินการเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้ว และสิ่งที่สามครับ
ที่ทำงานก็ยินดีนะครับ จะมีช่องทางก็คือศูนย์ดำรงธรรมของท่านผู้ว่าก็ยินดีนะครับยินดีเสมอ นะฮะ ก็อยากจะมุ่งเน้นให้ตำรวจเราเนี่ยบริการ ทุกท่านดุจญาตินะครับพิทักษ์ราษฎร์ ดุจ ครอบครัวนะฮะ สุดท้ายก็อยากจะฝากสั้นๆว่า ทุกท่านเนี่ยเป็นประชาชนนะฮะแล้วก็เป็น ผู้นำปวงชนผู้นำท้องถิ่น ก็ฝากว่าสุขเถิดปวงประชานะฮะตำรวจข้าจะคุ้มภัยนะผมเพียงเท่านี้แล้วมีอะไรก็สัมผัสกันอีกทีขอบคุณครับ